สวัสดีครับ
สวัสดี ครับผมผมอีกเช่นเคยครับ หาบ้างกินบ้าง Channel ครับมื้อนี้มาหา หายังครับมื้อนี้เขา
หาของหวานครับ
ของหวานนี่ยังครับของหวานมื้อนี้
โอ้โหนี่คือมิมครับไม่ใช่ผึ้ง
นี่ครับ ของหวานที่เขาหมายถึงครับ มิมครับผม เอาแล้วครับ
ไปแล้วครับ
เออขึ้นแล้วครับ
ไม่อยากจะพาก งานโอ้ไปโปดิ
สูบลงมา
เออเอาแล้วเด้อแม่พี่น้อง
เอาตัวแม่ตอดหูตัวผู้ตอดตา
ขึ้นแล้วครับผ่านหัวขึ้นต้นแล้วครับ
ตอนแรกๆก็เริ่มเตี้ยๆลำๆโมแมนต้นมีหูกับตา
บรรยากาศประมาณหกโมงครับตอนนี้
บาปมึง บาปมึงงาไป
เออ
เอาแล้วหันละทางหันละแม่ง
เห็นหังไหมครับผุนครับ เห็นนะครับเออหังอ่ะโมเมนต์น้อยๆเลยครับ
อันนี้ผมไม่ได้สูบยาด้วยครับผมเป่าโชว์
เออ
เป็นการ เอามิมครับ ต้องเป่าให้มันเมาควันกันครับบ่เมาเนี่ยเฮ้ย
ลำเลยต่อมแม่นนะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ทำน่ะเออ
เอาเด้อไปเนี่ย
โอ้
เออ
นี่แหละครับพานทางล่างครับ
ฟาดบ่
อันนี้พานทางล่างครับพานกักครับ
นั่นละนั่นละ
ลำไหนลำเนี่ย
ลำนั่นละ
เดี๋ยวเอาแล้วครับ
ลำนี่มึงจับน่ะ
ลำเนี่ย
เออ
เอาแล้วครับ
เอาเลย
เอา
ฟาดบ่ แม่งจะเป่าหอดบ่น่ะ
ใส่ท่อ พี วี ซี ครับ
เป่าหอดบ่
หอดหอดหอด
โอ้นะครับ
สูบกับคำยังไงเนี่ย ขี่กันไปเต็มปอดแล้ว
เออทางอย่างเดียวครับ
ฟังนี่นะฟังแบบมันไม่ลำนั้น ลำนี่เนี่ย
โอ้เรียกลำมาถือกันแล้วครับ
ลำนี้
ลำเนี่ย
เออ
เนี่ย อ๋อมึงครับลำใดที่เนี่ย นั่นนะ กองแล้วครับ ทางล่างก็ยม แล้วนั่นแหละโอ้แม่นแล้วแม่นแล้วลำนั่นแหละครับ โอ้ ฮือข้างบนฮือฮือแล้วครับ
เอามีดบ่
เออ
ปูนี่สีเมาหมดเลย
ผู้ร้องล่างครับผู้ร้องล่าง
เป็นไง
ทางไหน
เริ่มใส่ท่อแล้วกองไปอีก
จับงานไป
มันเมาแล้วล่ะ
จับไปไว้ จับไปไว้หรอบ่
เออ เอามันก็ดีเจ้าหัวแบบ
โอ้
น้องตัดถึงๆเลยตัว
ตัดทั้งใต้เนี่ย
มันแล้วครับพังอ่ะ
ตัดนี่เลย
ตัดไตได้บ่
เออ
ตัดไตเลยตัดไตเลย
ตัดเลย
ฟันที่เดียวตัว
ครับ
โอ้
มันวนขึ้นฟ้าไปหาทางไม้ลูก
โหตกมา
เงินเงิน
โอ้
แตกวุ่นเลย
ว่าหาทางไหม
เอามีดมีดเอาไม่มีดบ่
เอามีดบ่
ครับ
เอาเบรกปลายขึ้นมาส่ง
พันพันกักครับ
กูเมาจะสูบ
มันมันมันขึ้นฟ้า
โอ้โห
ลูกลูกมันมันขึ้นฟ้าได้มีดไป จับไปไว้
อืม
โอ้ยจะตัดขนาดนี้ไหม
กล้องมาผมก็ได้มั้ย
โอ้พี่น้องถ้าเบิ้งช็อตเด็ดครับ
ไอ้ดึงขึ้นบ่
บ่บ่กล้องมาหาผมดิ โอ้
อืมเอาเอา
นะ
เรียบร้อย เออ
มาโอ้
รับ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 
โอ้โหครับ
โอ้
พี่น้องเลยครับหัวน้ำมันมันง่ายไงครับ
หางครับ เดี๋ยวครับ
เบิ้งครับมันวนขึ้นฟ้าไปหาทางไม้ลูกโอ้ฟางกำลังสวยครับมิมเดียนหาครับ
เอ้ ย โอ้เดือนหาครับบิมเดือนหา เดี๋ยวครับงามงามครับ
งามครับหัวนวลจนพุ่นดันสาวซ้ำน้อยครับ
เอามีดด้วยนะ
มีมันแตงจริงออกตัวมา
นี่ครับ เอ้พวกข้าวเหนียวมานำครับ
เอาไฟออกครับ
สิคุยมิมให้เบิ้งครับคุยน้ำน้ำหวาน
เอาไปไหม
เอาดีๆได้
อืม
ลูกเทียมเนาะ
มีมีตัดกิ่งกัน
โอ้งามครับครับ
เตือนไก่ตัดกิ่งใหม่ได้ไหม
อืม
อันนี้เป็นห้องงานเลยต้นกับเราเน่ะ เนี่ย ห้องสับปะรด โอ้ห้องตามหันนะ พานแดงครับพานแดงโอ้มานมาน วันนี้ไทยตาโปครับ
งานนี่รอดครับ
อืม
รอดกันหมด
หักเอา
อืม หางไหม น้ำหวาน มันแน่นนี่
เอาครับ
ปื้อมาครับมาครับ
ไปไปไปแม่
โอ้ ห้องไหมครับใบไม้นี่ครับ ใบไม้อ๋อ
ตุยเลยตุยถึงหมด
เออ
เอาแม่ง
เอา เอาข้าวเหนียว เออผมติดตามการคุยอยู่บ้างครับ
มาแม่
เออข้าวเหนียวครับ อะไร
เอาแม่ โอ้ตุยข้าวเหนียวครับ พี่น้องเลย
นี่ครับสูตรการกินครับ
โอ้ อือ
โอ้ถ่ายเบิ่งน้ำ
อื
หือ
หวานนะ
ม
โอ
ถ่ายเบิ่งน้ำโอ้ยห้วานเนี่ย
อ
อื
ื
มเอา
ม
น่ะ
ปากมาพี่
อืมสุดยอดครับพูดกับข้าวเหนียว
น้ำหวานเฮียเบิด
อืม
เออนั่งอะไรหรออือหือ
อืมเอาละครับปะทีนะบรรเลงอ่ะ
เหมือนอ่ะ
มันสิไหลมาทางนี้
ครับครับครับ
พี่น้องเอ้ย
อืมเข้ากันครับ ข้าวเหนียวกับ น้ำมิมครับ คุยกันสิเลยครับ
อือหือ
ป๊าด นี่ครับเนี่ย
เขาดังมันครับอีกครับดัง
สุดยอดครับ คุยต่อฮะ
เหนียวบัด
อืมเอา
หาแดงมาหาแดง
เอา
หาแดงมากินหน่อยกูจะท้ายให้
ผ่าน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 
อื้อหือ
อืม
โอ
อืมสุดยอด้ หวาน
เหนียวบัด
พี่น้องเลย
นะครับ
หัวน้ำเต็มมือกึก
เอาครับสดเลยมั้งครับ
ขี้โป้ครับหาคุยเนี่ย
นะครับ คลิปครับ
อือหือ
อ้าวโห
หือ
เอา เอาเหอะ
ไม่อยากจะพูดครับ
เอาโห
เบิ้งครับเบิ้ง
น้ำนี่ครับ อ้าวหอแซ่บครับ ประมาณ
ไม่ต้องพูดครับ
โอ้สมุนเจ้าดีแต่ว่า
เลี้ยวหันมือครับ
ครับเบิ้ง
ดูดเท่านิ้วครับ
มันเฮียใครได้เดินมา
อืมหวานครับหวานเฮีย
โอ้ แข็งผิวเลย
อืมมาแล้วก็
อืม
อืม อืมเออ คุยอย่างนี้ว่าง อืม
ครับเบิ้ง อือหือ
สุดยอดครับมึงอืมหน่อย
อืมนั่นื
อ ม
หายใจ
เอาหัง หังกับ โอ้ตัวตัวตัว หังแล้วก็คุยกับน้ำหวานครับ ครับ ความย่อย อืมดูท่านิ้ว อืม
อร่อยครับอร่อย
แซ่บ
เร็วแรงเร็วแรง
คุยกับข้าวเหนียวนี่เฮ้ย
โอ้
ต้องพลาด เหมือนเมืองครับเหมือนเมือง อืมหวาน หวานธรรมชาติครับ อ่า
เอาแบ่งเอา คำโตๆครับคุยหัวน้ำหวานครับดูครับ เบิ้งครับเบิ้ง
อืม
จัดไปนะครับ
คำนี้ครับ
อ
เอือ
ม
สุดยอด โอ้เกลี้ยงครับเกลี้ยง
อืมหวานครับ
หวานคักจนเกลี้ยงครับ ข้าวเหนียวฮะ เข้ากันนี่ลีครับ น้องกับข้าวเหนียว โอ้หวานคัก เปิด
ลาลา
พี่น้อง
หมดหมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
เอาทุกลาแบบ
เออ โอ้พากันแซ่บคักครับ คุยข้าวเหนียวกับ น้ำมิมครับ จนเกลี้ยงครับโอ้มึงโชว์นะครับ
หวานครับพี่น้องเอ้ย
ก่อนนะหวานจนพากันดูดมือกันโอ้สุดยอดครับ เอาละครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับ
ฝากติดตามเป็นกำลังใจทีมงานของผมด้วยนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ